ยายายาคุณแม่ซักผ้าคุณยายสระผม คุณยาย คุณแม่ซักผ้าคุณยายสระผมลูกอมโบตัน เนเรฟันกู เจ็ดวิเศษวิเศษวิเศษ ดิชีโชชี ชีเชชูชีชีซาซาอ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 า
อ้าวไปเพลงนู่นเฉยเลย
ไหนจอนนี่สิ ไหนร้องเพลงก่อนครับ
จอห์นนี่จอห์นนี่
ยิบาบา
Eating sugar.
นูบาบา
จะดีแล้ว
Open your mouth.
หาอา
โอ้เพลงก็มั่ว
ยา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 คุณแม่ คุณยายสระผมคุณแม่ซักผ้า คุณยายสระผม คุณดูโอ้
ต่อต่อ ยังไม่จบเลย
ยายายา แม่ซักผ้า ยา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 
ไม่มี
มันย่างบ่ได้อะ
ปากกัดคนอ่ะไม่
เพราะว่ามันแก่หลายแล้ว
มีจมูกแหลมอ่ะ
ไปให้หมอเขาเอ็กซเรย์ดูแล้วถ้าเกิดว่ากระดูกเป็นไรหมอก็จะบอก
ไม่มี จมูกแหลมอ่ะ
ถ้าผ่าตัดได้เขาก็จะผ่าถ้าผ่าตัดไม่ได้เขาก็จะบอก
แล้วก็ ไม่มีพีกอ่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วมันอายุมากแล้วนะว่าเขาคงไม่ผ่าให้หรอกว่าซั่น
แล้วก็
ถ้าเกิด
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ เฮ้ย
เอาอาการของคนไม่ไปโรงเรียน
ขี้แตก ไอ้นี่คนขี้แตกไอ้นี่คนขี้แตกไอ้ยะ
โอ้
เนี่ย เดี๋ยวเดินเข้ามาหรือว่าต้องไปนู่นเหรอลูกต้องไหลไปนู่น
อันนี้ครับโอเคครับ
สวัสดีครับลูกบ๊ายบายได้แล้วมีรถต่อนะจ๊ะตั้งใจเรียนนะลูกเจอกันตอนเย็นครับ บ๊ายบาย วันนี้ดีหน่อย ไม่สายมากถึงโรงเรียน 7:14ค่ะทุกคน อึ๊บ อึ๊บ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 เอ้ยคนเดียวอีกอย่างเนี่ยสามอัน คนเดียว เรียนแบบสามอัน คือมาเรียนหลายแท้ สามไม้เลยเหรอ
เพื่อนก็ลืมไหมครับ
เพื่อนก็ลืม เหตุเกิดจากเพื่อนลืม ไปครับไปโรงเรียนก่อนเด้อครับ ไปเรียนกับแม่แบบสามอันเด้อครับ ไปเด้อครับไปก่อน
ครับ
ก็เดินกัน เดินกันแล้วก็เดิน